ไม่ดันกันนะคะ เข้าไปในนั้นไม่ได้นะคะ ชาลอต สวยมาก ชาลอต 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 ไม่ใช่ทีมงานเข้าไปในนั้นไม่ได้นะ ชาลอตสวยมาก ฟ้าสวยมาก ชาลอต อิงล็อตอิงล็อตอิงล็อต หล่อมากค่ะ บอสหล่อมาก แม่โมสวยมาก แม่โมสวยมากแม่โมสวยสุดๆเลย โอ้ยบอสหล่อมาก บอสหล่อบอสหล่อบอสหล่อมากค่ะบอส ฟ้าสวยมาก ชาลอตสวยมาก พี่ฟ้าหล่อมากค่ะ ลืม ไหนนะลืมนะน้องแน็กน้องแน็กน้องแน็ก แน็ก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 น้องแน็ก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  น้องชาต้องมีด้วยลูกน้องชา พี่ฟ้าหล่อเกินอ่ะพี่ฟ้า พี่ฟ้าลดความหล่อลงหน่อย มาสมมาสม มาสมมาก ผู้สร้างผู้ส เกิดมาคู่กัน ชาลอตเก่งมากลูก ชาลอตเก่งมาก ชาลอตเอาอีกเอาอีกเออถูกต้องถูกต้องเอาไปแล้ว
นั่งนี้ก็ได้ เห็นปะ ฮะ
พี่ขวัญไปนั่งนู้นมา
ไป
ข้างหลังอะชัดสุดแล้ว
ไปนั่งข้างหลังตั้งไว้ก่อนก็ได้
สอง
ทุกคนเดี๋ยวไปขวัญพาไปดูน้องกันนะ ไปเซลล์ นั่งไหนอะนั่งนี้เนาะ
ของเราหมดเลยปะ
จ้า
เดี๋ยวนั้นมันจะไปดูที่ตรงนั้นอยู่
โอเคได้
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนตอนแรกเราเดี๋ยวไปเอากระเป๋าไปนึง
เดี๋ยวเรียกพี่ฟ้าได้ไหม พี่ฟ้า
มีอายเขา พี่ขวัญนั่งนี้เลย เมื่อกี้เจ็บไหมอะเมื่อกี้เจ็บไหม เจ็บไหม
จะเจ็บได้ไงชาลอตประกอบคองอยู่ แหม <laughs> คนรักประคอง
ไม่เห็นว่าเมื่อกี้
ค่ะ คนรักประคองจะ เนี่ยนั่งสามคนได้ไหมเบียดเบียดกัน
พี่เดินไปดูก่อนก็ได้
มุมนี้ดีว่ามุมนี้
ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้เลิศเลิศ
ตรงนี้ดีกว่า
จริงจริง พี่กิฟ พี่นิวมานั่ง
นั่งเบียดกันก่อนก็ได้
ขอโทษนะคะ
ได้จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชาลอต
อายเขา ชาลอตสวยเหมือนแม่เลยลูก
สวยมากอิงฟ้าชาลอตอ่ะเหมาะสม
<laughs> ตะโกนก่อนอิงล็อตเป็นแฟนกัน มันไปนั่งนู่นกับ เมื่อกี้พี่พันธ์นั่งไหนอะ อิงล็อตเป็นแฟนกัน ไม่ได้ดังๆไม่ได้อายเขา นี่อะไรใครทับ
ขอเข้าก่อน
แป๊บนึงขอนี่
มีตรงนี้มีคนนั่ง
เฮ้ยเขาคุยกันเขาคุยกัน
มี เขาคุยกันปกติค่ะเป็นไรเอ่ยอย่ากระตุกกระตากเนาะ
ไม่ตรงนั้นไม่มีคนนั่งได้ไหมข้างหน้า มีคนนั่งปะ
เออไม่มีหรอ
ไปดิเดินไปดิ
ไป
อ๋อ
เฮ้ยมันมีชื่อ
อ๋อมีชื่อ
จบตรงนี้แหละ
มันเป็นของ เราก็จะไป
เราก็อยากเป็นสปอนบ้างเลยสปอนเหรอเราก็สปอน
เราก็
แอนเงียบ
เขาก็สปอน
ๆเอาใหม่เอาใหม่ ขอนั่งตรงนี้ก่อนได้ไหม ขอนั่งตรงนี้ก่อนได้ไหม ขอนั่งได้ไหม
อิงล็อตเป็นแฟนกัน อิงล็อตเป็นแฟนกัน ตอนนี้แค่นี้ แต่เมื่อกี้น่ารักมากที่ชาประคองไฟฟ้าน่ะ หามุมก่อนหามุมก่อนแล้วนึง ไม่ชาถ่ายคลิป นั่งข้างๆค่ะ เป็นพี่ฟ้าค่ะน้องชาแล้วก็สแน็คแล้วก็เป็นพี่พัชชาจ้า ตอนนี้เหมือนกำลังจะดูต่างหูเลยทั้งอย่าง ทุกคนค่ะถ้าเขาหลักขึ้นไลฟ์แล้วหนูจะลงนะคะหนูจะไม่ไลฟ์คู่ขนานนะ โอเคไหม วันนี้ชุดเขาเป็น ฟ้ากับขาว
ขออนุญาตขอทางนะคะ
แกนทีวีค่ะเดี๋ยวอีกสักพักงานจะเริ่มแล้วนะคะแล้วทุกคนก็ไปดูที่แกนทีวีนะ ตอนนี้แบบดูในไลฟ์หนูได้ แต่ถ้าแกนทีวีขึ้นไลฟ์หนูจะลงนะคะ ทุ่มหนึ่ง เอ๊ะหรือเมื่อกี้รองเท้าไฟฟ้าขาดวะ
มันจะพีกันอยู่
สะดุดหรือขาด ไม่รู้เห็นถอดรองเท้า
เขาบอกว่าจะดึงปลั๊กไฟ
อ่า I'm so hungry. I want to eat everything. เอ๊ะ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้าตีลังกาให้ดูหน่อย
ตีลังกาให้ดูหน่อย นะ
สะดุดรักสะดุดรัก เมื่อกี้สะดุดรักหรือเปล่า
รองเท้าขาด
ไม่เป็นไรค่ะพี่ลอยก็ได้ไม่ต้องใส่รองเท้า ลอยเอาไม่ต้องใส่รองเท้า
รองเท้าขาดสบายใจแล้ว ไม่ได้ล้ม
รองเท้าขาดโอเค
ต้องซื้อรองเท้าใหม่ปะเนี่ย
เอาลองอยากซื้อรองเท้าแบบ
ใส่คู่กัน
ช้างดาวให้ แกนทีวีอะไร yes 1 AM ใช่ไหม คือร้อนนั่นอะ
ไม่
เอ้ย น่ารักเอ้ยไม่อยากกระตุกกระตาก ทุกคนดูผ่านไลฟ์ไปนะ เดี๋ยวหนูจะดูด้วยตาเปล่าหนู เงียบไว้เงียบไว้เคเคเคอย่าให้รู้ เฮ้ยไหว้พร้อมกันเลยอ่ะเฮ้ย บ่าวสาวไหว้แขก จูจูอยู่เนี่ยอุตส่าห์กระซิบคุยเนี่ย ผมยาวมาก วันนี้หมอเชอรันผมยาวมากเวอร์ ชอบเวลาที่พี่ฟ้าก้าวผมอย่างนี้นะพอคอพี่ฟ้าสวย คือตอนนี้หนูอยู่ห่างเขามากเขาไม่ได้ยินหนูหรอก
คนเรียกหันรอบทิศเลย
พี่ฟ้าใส่รองเท้าใหม่เลยนะ เมื่อกี้พี่ฟ้ารองเท้าขาดนะคะทุกคน ได้รองเท้าใหม่แล้วนะ ถ้าอยาก bye bye บ้างอะ ถ้าอยาก bye bye บ้างอะเขาจะเห็นเราปะ
เขาไม่หันทางนี้เลยค่ะ
เพราะว่ามีแกอยู่ข้างๆฉันก็ไม่สนใจใครอีกแล้ว
โอ้ย
เพราะโลกนี้มีแค่เราสองคน เออ <laughs> พี่ฟ้าไม่ได้ล้มค่ะ feel แบบว่าสะดุดนิดนึงเพราะว่ารองเท้าขาดนะ
สะดุดค่ะ
รู้ป่ะทำไมชาใส่ชุดสีฟ้า เพราะว่าหัวใจก็สีฟ้าแล้ว ชอบก็ชอบฟ้าชุดมันก็เลยเป็นสีฟ้า ดูในทีวีได้ไหม ดู ตอนนี้น่าจะยังไม่ไลฟ์ค่ะ ถ้าไลฟ์เขาน่าจะไม่ได้โฟกัสอิงล็อตนะ น่าจะเป็นโฟกัสแบบ ภาพรวมภาพรวม หิวข้าวอ่ะ <laughs> อยากกินข้าวแล้วอ่ะ มีพระเก่งมาก <laughs> พูดไปอย่างนั้นนะทุกคนเพื่ออรรถรส จะได้ไม่เงียบเหงา เฮ้ย หาอะไรหาอะไร
จะชัดไหมเนี่ย
เมื่อกี้หาอะไร เอ๊ะเอ๊ะมองด้านซ้ายหนึ่งทีรูปผม
แต่ชุดพี่ฟ้าสวยมากวันเนี้ย
อยาก bye bye บ้าง แกว่าเขาจะเห็นฉันปะ เขา รู้ป่ะทำไมเขาถึงไม่เห็นเรา
ชาลอตเห็นไหม
รู้ป่ะทำไมเขาถึงไม่เห็นเราเพราะว่าความรักบังตาเว้ย
ชาลอต ชาลอต
ชาลอตไม่สะ
เฮ้ยได้ยินว่ะ
สวยจังเลย
สวยมาก
เฮ้ยเกือบแล้วแกเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าชาล็อตไม่สระผมอะ ชีวิต ชีวิต
เมื่อกี้ชาร์จของพี่แอลอ่ะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
จริงจริงคุณพี่จริงจริง อย่าเจอ
พอชัดเท่าไหร่ลงทวิตก็ไม่ชัด
power bank
เบื่อทวิตเตอร์
ขอโทษค่ะ power bank จะหมดแล้วเนี่ย
จะบอกลงไปอีกหลายคน
เฮ้ยแน่จริงก็ถ่าย story คู่ค่ะ เอาดีกว่า ไม่ ภาพตัดต่อ ภาพตัดต่อ ไม่ใช่
เอ๊ะ
ไม่ เอาอีเวน
ถ่ายทำไมไม่ลงอ่ะ
ถ่ายอะไรเมื่อกี้
ไม่เคยจะลง
เมื่อกี้มันโชว์ลูกคลิปที่ไอเบนถ่ายอ่ะ
ให้ดูอะไรเมื่อกี้อีกทีได้ไหม
คลิปที่ไอเบนถ่ายหนูไปจับมือกับนางงามอ่ะ
โดนหมายหัวแล้ว
เวนแล้ว ทำไมเนี่ย
ไปไหน เตรียมออกจาก
ไม่น่ะ
ไปไหน
<laughs> เกิดแต่กับกูเนาะ
ชาลอตไปไหน
ไปค่ะ รักพี่ฟ้า
น่ารักจังเลย
รักชาลอตด้วย
แหม สวย
หมุนอีกรอบค่ะ
พี่ขวัญมานั่งด้วยนะไป ออกทางหลัง ใช่ไปถ่ายไป
สวยมาก
พี่ฟ้าสวยมาก
ชาล็อตสวยมากพี่ฟ้าก็สวยมากอิงหลักก็สวยมาก
ตาโฉม20
บอสหล่อมากค่ะ เหมือน ไม่ได้ ว้าวเหมาะสม
พี่ขวัญยังไม่เห็นเลยจ้ะ
เฮ้ย ชีวิตเวลาบีช่างแสนเศร้า พรุ่งนี้ไปค่ะ อิงล็อต อิงล็อตเป็นแฟน
englot น่ารักจังเลย
อิงล็อตเป็นแฟนกัน
เหมาะสม
อิงล็อตเป็นแฟนกัน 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 อุ๊ย ขำแรง เอ้ย เหมาะสมค่ะเหมาะสม ตายนะวันนี้ข้างแล้วกัน ควีนควีน อ้ายมา อ้าวหายไปไหนนี่ ตายแล้ว ไปไหนอะ นี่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 
พี่ขวัญรอตรงนี้
ซีเจ
คือนางงามฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ
ไอเวนแก
น้องเมียมา
แม่
ไอบีดวงอะไรแบบพี่ชาย ไม่จับ ไงแรงมากแล้วทีนี้ ก็ไอเบนชอบเอาไปลง เบนชอบไปลงแล้วแบบ แล้วศิลปินก็จะรู้สึกยังไง
เตงเตง <laughs> ศิลปินสะใจ
ถ้าอะไรเขายังสะบัดหนีหน้าฉันเลยวันนั้นพัชชา แรงมาก แรงมาก เจฟิลิปปินส์น้องเมียไหม รอแป๊บนะ ถ้ามันกลับไป ถ้าเบนมาต่อหน่อยได้ไหม เบนมันคิดกันนั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย moment moment อ่ะ moment ไม่พลาด ดีเลย
ได้ตรงก็จับมือกันปะ พี่ฟ้าจับมือพี่ชาจับมือพี่ฟ้า
เฮ้ยเธอ อ้าว อ้าวนี่ไม่ <laughs> ฉันมองผิดนี่ไม่ใช่พี่ฟ้าคือสแน็ค
พี่อะ
พี่มา ชาลา ชาลอลูกแม่
เบอร์ไหนจ้าเดี๋ยวคีให้จ้าเบอร์ไหนเบอร์ไหนมาเดี๋ยวคีให้คอแตก
มาแล้วมาแล้ว
โซไทย I'm so Thai นะ I'm Thai เอสนะ
คืออะไรไม่กองมาหนูก็ลงเลยนะจ๊ะ
ปรับโอเค กินชากินแต่ไม่ได้กิน
เอ้า อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ไกล
ค่อนข้างที่จะนิดนึง แกนขึ้นไลน์แล้วทุกคนแกนขึ้นไทยแล้วเนอะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
ทุกคนค่ะหนูขอตัวลงไลฟ์กันนะ
ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินท่านสามารถใช้ทางออกฉุกเฉินที่อยู่ใต้ฐานแขนคอได้
พี่ขวัญ เขาบอกแกนขึ้นไลน์แล้ว ทุกคนค่ะหนูขอตัวลงไลฟ์กันนะบ๊ายบายนะเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะจ๊ะ
โดยสังเกตสัญลักษณ์ป้ายไฟสีเขียวค่ะ